ผมขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็got1960นะครับผม ตอนนี้ผมมารีวิวการ์ดหนึ่งครับ ที่มันคล้ายของการ์ดเดียวดังเลยนะครับ นั่นก็คือ การ์ดกระหยิบใจครับผม ทำไมผมถึงบอกว่าถึงคล้ายการ์ด A ครับ เพราะว่ามันใช้การ์ดเกี่ยวกับดักนั่นเอง ใช่ผมหาที่ให้ดูครับผม การนี้แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ครับ คือ คุณต้องจับหนูให้ได้ก่อน ถึงจะเหยียบกับดักได้ แต่ข้อดีมันก็มีคือ คุณจะ ไม่ลด speed เพราะมันต้องแลกกันนะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันปรับเปลี่ยนตอนไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ถ้าพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase. A robot mouse is on site.
ก็บอกว่า มีเหยียบกระดาษไง มา การเริ่มต้นไปด้วยดี คือ ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการเหยียบดัก เพราะตัวอื่น ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใส่แค่กระเพาะทองไง แต่ว่า คือผมอธิบายครับว่าการนี้ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะใช้ ทองกระบี่ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้แค่ทองกระบี่เพราะว่า คือมันไม่มีโล่เหมือนทอมครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เบอร์4กันแล้ว มีกันได้หรือเปล่า ได้ ฮึ
A mouse is on site.
โอ้ก็หายเลย มาดูเรื่องผมดีกว่า ผมก็บอกการ์ดข้อดีข้อเสียแล้วนะครับ โอ้
The mice have picked up
ขอหน่อยนะเพื่อน เจาะ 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 ผมบอกเช็คให้ดู นี่ครับมันสามารถเหยียบด้ามได้ครับปกติมันต้องสตาร์ทแล้วนะครับผมนี่ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมวางกระดานให้ดูครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ จะ
A mouse has been rescued.
จึ๊บยิงไป จึ๊บสวัสดี นี่ครับสามารถเหยียบกับดักได้เห็นไหม สามารถเหยียบกับดักได้
Not bad. You're pretty good. Here, kitty, kitty.
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
A mouse has been rescued.
รู้สึกยอดว่ะ รู้สึกยอด โอ้ยน้ำแข็ง เฮ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ย
The mice have picked up some cheese.
นะก็ได้เหยียบเพื่อกับดักนี่เนี่ย
A mouse has been rescued.
ผมวางไว้ตรงนี้เลยกันนะ แต่ก็ไม่ควร ไปดูครับผมนะ ไปดูครับ
Just you wait, kitty.
นี่ครับสามารถเหยียบกับ ดักได้เลยเห็นไหม
A mouse has been eliminated.
แต่ถ้าไม่ใส่การเหยียบดักมานี่ เห็นไหม มันต้องจับหนูก่อนครับถึงไม่เหยียบได้ คือตอนนี้ผมไม่รู้ครับว่าปรับเปลี่ยนตอนไหน โอเค
They pushed through a web of cheese.
โอ้ย ตึ๊บ มา จับ จับ มา เจาะ ไม่ได้ ถ้าเหยียบเสียแก้มันก็เสียก่อนครับแต่นี่เหยียบ การสี่นะ เอาไงเพื่อนเอาไงเอาไง
A mouse has been rescued.
ดีใจ เรียบร้อย ชอบ ใครคอยให้อย่างเดียวคือ อย่าเหยียบกระดักตอนที่ไม่ได้จับหนูนะ เพราะว่าเหยียบปุ๊บเหยียบนะครับ
A mouse.
นี่ผมเพิ่งรู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกจาน มา อีกจานนึงครับจานหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ยังเจอกับบอท โอ้ย แต่ช่างเถอะครับเพื่อรีวิวการ์ด อันนี้คือเพื่อนรักทุกคนนะครับ คือบอทนั่นเอง ถ้าคนแพ้มา3รอบติด5รอบติดบอทนี่แหละจะเป็นเพื่อนรักของคุณในแรงค์ บอกเลย ช่องผมจะ ขอช่วยย้ำหนึ่งครับคือช่องผมจะ อัดเกมนี้ครับผม Tom and Jerry Chase คือผมก็ แบบ ผมก็เล่นแต่เกมนี้ครับคือไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นเลย ผมแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ผมจะหาเวลาว่างแล้วก็ มาทำคลิปนะครับผม โอเค มาเลยกันเถอะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ถ้าผมพูดผิดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไร คือยังพูดผมพูดยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ในเรื่อง อธิบายก็เรื่องต่างๆ
A robot mouse is on site. Dare.
ถ้ามีความปินได้ไงก็ขออภัยด้วยกันนะครับผม แบบเพิ่งทำงานเสร็จใหม่ๆ จะ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ผมขอบอกอีกรอบหนึ่งกันครับ การนี้ต้องจับหนูก่อนถึงจะเหยียบกับดักได้ครับอย่าลืม คือการเนี้ยแบบต้องเหยียบกับดักเฮ้ยต้องจับหนูให้ใกล้ก่อนถึงเหยียบกับดักได้นะครับ ไม่เหมือนการ์ดเอ เดอร์
A mouse is on site.
แต่มันมีข้อดีครับคือมันจะไม่ลดความเร็วแล้วก็เพิ่ม speed ในการจับหนู แต่ถ้าการ์ด A มันก็ลด speed แต่คุณเหยียบยังไงคุณเหยียบไปเถอะมันก็ไม่เหยียบอยู่แล้ว มีความแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง ด้วย ทีครับ ลำ มาจับก่อน ถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย
A mouse has been rescued.
คือตอน นี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าทำอะไรดี
The mice have picked up some cheese.
เนี่ยหลุมของใครเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
อ๋อของตัวนี้ จะ เอานี่มา เฮ้ยนี่เฮ้ย โอ้ยปิง
A mouse has been rescued.
โอ้ จ้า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  จ้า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  แหลกแหลก
The mice have picked up some cheese.
ทำไมทุกเคียงเลยเนี่ยโอ้โห เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไม่จบเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
ก็ ส่วนใหญ่ของอัดคลิปเนี่ยผมอัดเล่นแต่แมวแล้วผม ส่วนใหญ่นะ
A mouse has been eliminated.
เพราะว่า ผมชอบจะเป็นฝั่งแมวมากกว่าฝั่งหนู ครับผม
They pushed through a wedge of cheese.
สามารถคอมเมนต์ได้ว่าผมจะทำอะไรครับผม ที่ผมช่วยอะไรยังไงครับผม สามารถแปลมาได้เลยครับที่ใต้คลิปครับผม
The mice.
ก็โอ้ย พาสซีฟ3โอ้ มา บอดนะบอด ครับผม <laughs> มาแล้วยึดจบเร็ว เอื้อ นี่ครับผม สามารถเก็บกระดาษได้สามารถเหยียบใส่แก้วได้ครับผม ผมไม่รู้ว่ามันปรับ ตรงไหนก็ไม่ครับผม แต่ก็ขอวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีความรักด้วยนะครับ แต่ยกเว้นผม แล้วจะพูดยังไงเนี่ย ก็ขอขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้ครับ บ๊ายบายครับ